สวัสดีจ้าพี่น้อง เอา ดินปลูกกระบองเพชรมาให้ดูจ้ะพอดีพี่น้องถามมาว่ามันมันผสมอะไรมั่งเนาะมันมีส่วนผสมอะไรมั่ง เออ ฉันก็เอามาให้ดูเผื่อพี่น้องอยากไปทำเองเนาะไม่ต้องซื้อเขา จ้ะอยู่นี่มันหายากพี่น้องก็เลยต้องซื้อเขาเนาะ <laughs> ฉันก็ซื้อมาทีละถุงมันก็ไม่พอที่นี่ก็เลยเออ ซื้อมาสามเลยนี่ เนาะเพราะว่าจะเปลี่ยนไอ้ ดอก กระบองเพชรคริสต์มาสจ้ะ คริสต์มาสแคคตัสเนาะเออว่าจะเอาไปไทยก็เลยว่าเออไม่เปลี่ยนหรอกให้มันอยู่ในดินน้อยๆนี่แหละว่ะที่นี่พอดีปีนี้ไม่ได้ไปไทยเนาะ ไม่ได้ไปแล้วก็เออ ไม่มีเวลาเปลี่ยนจ้ะกระถางก็น้อยๆหนึ่ง <laughs> เนาะกระถางน้อยๆว่าลูก ไอเนี่ยดอกกำลังออกเนาะฉันเปลี่ยนช้าไปนั่นนี่เนาะจริงๆต้องเปลี่ยนตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะกำลังออกดอกเต็มเลยด้วย เนาะต้นนี้สองปีแล้วจ้ะ ต้นนี้เด้ หลายปีแล้วเจ็ดปีแปดปีแล้ววะไม่ได้เปลี่ยนกระถาง <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนกระถางจ้ะ นี่ต้นน้อยนี่ดู ดินนิดเดียวนะ ดินนิดเดียวแล้วก็ ออกดอกแล้วดูว่า ออกดอกแล้วโอ้ยน้ำนี่ยังไหลนะพี่น้องฉันโดนไปเมื่อกี้นี่คันแท้ๆนี่ มือคนทำงานเนาะ โอ้ย ดูว่าเห็นหน่อยๆยังงี้น้ำนี่ยังโหดนะ <laughs> โหดแบบคันอะคัน น้ำเหมือนน้ำกระบองเพชรน่ะเนาะแต่ว่าน้อยๆกับน้ำมันอะ ออกดอกแล้ว เนาะช้าไป เอ้ย ดูว่าใบใหญ่ๆแต่ว่าต้นน้อย เนาะ ฉันกล้าแบบไปไทยจะได้ไม่ต้องเอาดินไปหลายไงนี่ว่า เนาะ ดินนิดเดียวหนึ่ง <laughs> แห้งแห้ง โอ้ แห้งแห้งไม่ค่อยรดน้ำน้ำยังโหดเนี่ยอยู่ตั้ม ตั้มเนี่ย <laughs> ก็ ฉันก็ เอามาแนะนำแล้วฉันก็จะ ปลูกเองแล้วจ้ะเนาะไม่ให้ดูนี่ ฉันเออปลูก เพาะเม็ดกระบองเพชรกินได้จ้ะ เออใช่ดินจากในสวนมันมันปลูกไม่ได้จ้ะ ปลูกแล้วมันไม่งอกเนาะ ปลูกสองสามครั้งแล้วมันไม่งอกพันนี่ก็เลยลองใหม่ลองเอาดินที่ดินปลูกกระบองเพชรเนาะมาปลูกจ้ะ งอกแล้วจ้ะงอกเร็วๆน่ะ งอกเร็วมาก พี่นาจะเอาเม็ดไปไทยจ้ะ แต่ว่าไม่แจกเราจะไปขายผมไม่มีคนดูโฆษณาให้เราไม่มีเงินค่าส่งจ้ะ ไม่มีเงินค่าส่งของ <laughs> ว่าต้นนี้ก็ อยู่ในกระถาง อยู่ในกระถางขนาดเนี่ย อยู่มา ประมาณ แปดปีเก้าปีเนาะอยู่ในกระถางน้อยๆเนี่ย ที่นี่ ก็มีลูกออกมาเนาะมีลูกออกมา ก็อยู่แต่ในกระถางนี่มันก็ไม่ใหญ่สักทีเนาะปีที่แล้วฉันก็เลยเปลี่ยนจ้ะรู้ว่าพอเปลี่ยนเลยใหญ่ใหญ่เอาใหญ่เอานี่มาเปรียบเทียบกระถางจากของที่อยู่มาตั้งห้าปีก็เพิ่งเปลี่ยน <laughs> เกาะก็ งามใหญ่เลยที่นี่เนาะ ให้ดูก่อนก่อนจะทำจ้ะเพราะว่าต้องแนะนำก่อนเนาะว่าดินเขาดีหรือเปล่า นี่ต้นนี่พี่น้องมัน อืมมันหักลงมันแบบว่ามันงอเนาะมันยาวมันก็เลยงอลงข้างล่างจ้ะฉันก็เลยตัดตรงที่มันงอออกแล้วก็มาปลูกใหม่เราลากออกแล้วจ้ะเอาดินนี่แหละปลูกดินเนี่ย เนาะเนี่ยปีนี้ไม่เป็นดอกเพราะฉันตัดมันเนาะ ฉันตัดมาลงใหม่ดูว่านี่มาก่อนมีรอยมีดอกนะรอยดอกมันเนี่ยอ้อมเลยนะ ดอกอ้อมเลยเนี่ยออกดอกสองครั้งแล้วเนาะ จ้ะ ที่นี่ ฝากลูกซื้อหินลูกบอกว่าลืมเดี๋ยวค่อยซื้อหินมาวางเนาะ จ้ะ ก็ดีนะพี่น้องเนาะดีลองปลูกไอ้ เพาะเม็ดดูแล้วเม็ดก็งอกเนาะ จ้ะ ฉันก็ นี่ เนาะนี่ก็จะเปลี่ยนเนาะเพราะว่ามันอยู่ในนี้มาตั้ง เท่าไรแล้วพี่น้องเดี๋ยวนับก่อนเด้อ เก้าปีพี่น้อง สิบปีป่ะประมาณสิบปีอะเนาะมันอยู่ในกระถางนี่แหละแล้วก็ นี่ นี่นี่ นี่กระบองเพชรมันอยู่ด้วยกันหมดเลยเนาะลูกลูกแต่งเอาไว้ <laughs> ลูกแต่งกระถางไว้เนาะที่มันงอลงกระถางฉันก็ตัดเนาะ มันงอลงจากกระถางฉันก็ตัดมาใส่นี่ดูว่า แต่ก่อนมันอยู่ด้วยกันเนาะนี่ <laughs> อยู่ด้วยกัน สวยนะพี่น้องถ้ามองตรงกลางเนาะ สวย น้ำโหด <laughs> จ้ะ เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยน อยากเห็นดอกเนาะนี่เนาะพอเห็นที่เขาปลูกกระบองเพชรน่ะในสวนกระบองเพชรเขามันมีดอกนะ จ้ะโอ้ก็จะแนะนำได้มาโชว์ดอกใหม่อย่าเลย <laughs> จ้ะ ดินปลูกกระบองเพชรปลูกซากุแลนจ้ะ ก็ มันข้างในมันก็จะมี ดินทรายแล้วก็หินภูเขาจ้ะ มันก็จะละเอียดเนาะ ดินทราย กับหินภูเขาแล้วก็มีดินจ้ะดินนี่ก็คือดินใหม่ไม่ใช่ดินเก่า <laughs> เนาะเขาเขียนมาดินใหม่เนาะดินใหม่ก็คือแบบว่า เป็นปุ๋ยน่ะปุ๋ยที่แบบว่าเราก็ใช้ ใบไม้เศษ ผลไม้เศษผักเนาะ กากกาแฟเปลือกไข่แบบนี้แหละเขาเอามาวางกองกองกันไว้พี่นี่ก็ เออมันก็สามปีสองปีสามปีมันก็ เป็นดินเนาะจ้ะเนาะเขาก็เอามาผสมมันก็จะเป็นปุ๋ยไปจ้ะเนี่ย ก็ห้าลิตรห้าลิตรลองไปทำเอาเองจ้ะเนาะผสมเอาเองผสมใต้ผสมหินภูเขา ผสมดินเนาะจ้ะเนาะสามอย่างเนาะ ลองดูจ้ะ ถุงนี่ก็ ถ้าอยู่เยอรมันเราซื้อถุงนึงนี่ก็ตกไปตั้ง เออ สองร้อยเนาะประมาณนั่นแหละจ้ะร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเนาะ สองร้อยไปเนาะ ประมาณนั่นแหละแต่ว่าถ้าซื้อสามถุงมันได้ถูกไง <laughs> จ้ะ กะสักถุงละสองร้อยเนาะ เพราะว่าเงินตอนนี้แลกแต่เท่าไรไม่รู้แลกเป็นเงินไทยน่ะฉันก็ไม่รู้เนาะถุงละสองร้อยบาทเนาะจ้ะ ลองไปหาซื้อมาจ้ะตามร้านขายดอกไม้เนาะ ไม่มีก็ ลองลองผสมมาเองจ้ะ เพราะว่า มีวันนั้นพี่น้องถามมาว่าแต่เขาผสมยามอสด้วยไม่ใช่จ้ะ อันนี้ไม่มียามอสจ้ะ เนาะ คงจะคนละสูตรกันนะเนาะยามอสเนาะอันนี้ก็อีกสูตรหนึ่ง จ้ะ ลองไปหาสื่อกันจ้ะ เนาะหรือว่าจะผสมเองเนาะ จ้ะ ก็จะแนะนำได้ก็ <laughs> โชว์ดอกไม้จากของอวดดอกไม้จากของเศร้าจันหวะเนาะเดี๋ยวฉันเอาออกให้ดูจ้ะ เนาะ เดี๋ยวฉันเอาออกให้ดูขออภัยจ้ะไม่ได้เตรียมไว้เนาะ ไม่ได้เตรียมก่อนจะ ก่อนจะมาเนาะ ก่อนจะมาเปิดถุงเนาะ เดี๋ยวให้ดูจ้ะว่ามันเป็นแบบไหนข้างใน นี่จ้ะ โอ้สงสัยกล่องฉันไม่ชัดฉันไม่ได้เช็ดกล่องติดอะไรพี่น้อง <laughs> จ้ะ โอเค เอามาให้ดูแล้วเนาะจ้ะเนาะลองไปหาสื่อไปหาทำกันจากคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้าสวัสดีจ้า